เด็กช่วยรดน้ำต้นไม้ เก่งไหม เก่งไหมคะ
เก่งค่ะ
โอเคไหมคะ เธอไปทางนู้นด้วยสิ เยี่ยม ดีไหมคะ ดีไหมคะ
ดีค่ะ
ชอบไหม
ชอบค่ะ
ดีกว่าเล่นเกมไหม
อือหือ
สนุกไหมครับ
สนุกค่ะ แล้วก็ตก
แล้วสกปรกล้างด้วยเหรอ โอเค เยี่ยม เยี่ยมมาก
ไอคิวฉลาดอะ
มีดอกหรือยัง หอมหอมยัง
เอา
โอ้ช่วยเบาแรงไปได้เยอะเนี่ย คนหนึ่งกวาดบ้านถูบ้าน คนหนึ่งรดน้ำต้นไม้นี่ ช่วยเหลือได้เยอะเลยนะ เยี่ยมไหม
เยี่ยม
หันหน้ามาหน่อยจี